สวัสดีเจ้ากุขุน มาปะกันแฮมแล้ว องุ่นเจ้าองุ่นในสวนหลังบ้านเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อ่านโดกเจ้า ปะปายกเอ่อใบออก นั่น ฮัลโหล <laughs> เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเจ้า เดี๋ยวก็เก็บได้แล้วนั่น นี่ โอ้ ต้นนี้ตัว เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ไปเลยไอ้ ตัวเนาะเยอะ นั่น โอ้ย้อนแสงเจ้า